สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องป้องหัวโปกกะโหลกห้อยค่ะ
สวัสดีค่ะโรบตานค่ะ
วันนี้นะคะ น้องป้องก็จะพาพี่ๆน้องๆชาวเซนจูรี่คลินิกทุกท่านนะคะ มาพบกับคนไข้ VIP ของเรานะคะ นั่นก็คือน้องไม้ค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ได้ข่าวว่าน้องไม้ไปประกวดอะไรมานะพี่ตาล
จีสตาร์ปะ
จีสตาร์แย่งเหม่งจ่ายเพราะเป็นการประกวด
อ๋อ อืม
ซูเปอร์โมเดลแล้วก็ได้ข่าวว่าอะไรอ่ะ
ไม่มงอ่ะ
ได้มงมาด้วย
ขอโทษแบบชนะเลิศเนาะไหนลอ่งยืนให้พี่ดูหน่อยสิคะเราโชว์ตัวหน่อยนิดนึงอ่า
อืม ใช ว่าส้นทรงคุณน้องจะเป็นยังไงดู
หมุนตัวนิดนึงค่ะ อืม ไม่ธรรมดานะคะบอกเลยนะคะ
แซบลืมค่ะ
ใช่ อ่ะแล้วโปรแกรมต่อไปอ่ะเราคิดว่า ตรงไหนเรายังแบบไม่สวยพอ
อ๋อก็ว่า
แต่จริงๆก็คือสวยมากแล้วเนอะ
ใช่
ก็ว่าจะเติมขมับอะค่ะ
อ
ใช่เติมืเต็มขมับค่ะ
ม
ก็ให้มันดูอิ่มขึ้น
อิ่มขึ้นละมุนใช่ไหมเราใช้คำว่าละมุนกันอือหือหน้าก็จะดูยิ่งหวานกว่านี้นะคะแต่ว่าก็บอกว่าคือแต่ว่าหลังจากโมครั้งแรกไปนี่ก็คือรู้สึกไงคือแบบ
ใช่ ใช่ ก็
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไปเลยคือแบบ ทุกคนทักมาว่าแบบหน้าเปลี่ยนหน้าคมขึ้นลุคนี้คือน้องมาย
อ
อืมคือ
ืม
ลูกสาวกรุงเทพนั่นเอง
ใช่ไม่ได้รางวัลเนี่ยก็ถือว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ยังไงก็ต้องได้แล้วคราวต่อไปมีโปรแกรม
ใช่
เดินสายประกวดอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้หรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยว อาจจะเตรียมไว้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว้าว
ว้ายยิ้มปาก
โอ้ยงานนี้นะคะแซงจูรี่ต้องมาเชียร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องจัดหนักจัดเต็มค่ะ งานนี้พลาดไม่ได้เนาะ
ค่ะ งั้นก็ไว้ติดตามกันต่อไปนะคะกับน้องไมค์ค่ะ บ๊ายบาย